ทุกท่านนะคะสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยแบบผ้าก็ได้นะคะเพื่อการถ่ายภาพที่ออกมาแล้วเป็นสากลนะคะน้องซีเนาะเนื่องจากว่าเราอยู่ในสถานการณ์ของ โควิดนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอยากจะให้พวกเรา save ตัวเองนิดหนึ่งนะครับป้องกันตัวเองนิดหนึ่งนะครับ ก็นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าแขกผู้เกียรตินะครับที่เดินทางมาร่วมงานอะโวคาโดนะครับในครั้งนี้นะครับ จะได้ รับความรู้ด้วยแล้วก็รับสินค้าเกษตรโดยเฉพาะอะโวคาโดนั้นติดไม้ติดมือกลับไปฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงนะครับ ได้นะครับด้านหน้านะครับโดยเฉพาะในส่วนปากทางที่ท่านเดินเข้ามาซุ้มประตูนั้นนะครับเราก็จะมีสินค้าเกษตรนะอาทิเช่นอย่างที่เรียนไปก็คืออะโวคาโดนะครับนะที่เห็นอยู่ก็มีทั้งทุเรียนนะครับมีพืชผลเกษตรหลายๆอย่างนะครับที่วางจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับเชิญเที่ยวชมแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะพี่
ค่ะและเราก็ยังได้รับความร่วมมือนะคะจากโรงเรียนรวมไทยพัฒนาหนึ่งนะคะซึ่งก็มาจัดบูธนะคะขายกาแฟสดนะคะลองไปชมไปชิมนะคะฝีมือน้องๆของตำบลรวมไทยพัฒนาของเรานะคะว่ากาแฟสดนี้อร่อยแค่ไหนค่ะ ต้องไม่พลาดเลยนะคะสำหรับคอกาแฟค่ะ
อ่าใช่แล้วนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะเราขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะอย่างเป็นทางการสำหรับงานเทศกาลอะโวคาโดและ ค่ะเราขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานเทศกาลอะโวคาโดและสินค้าการเกษตรตำบลรวมไทยพัฒนาค่ะซึ่งตำบลรวมไทยพัฒนาเองนะคะกำหนดจัดงานตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบ นี้นะคะและขณะนี้นะคะได้เวลาสมควรแล้วนะคะเราขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ พิธีเปิด
พิธีเปิดนะครับงานเทศกาลอะโวคาโดนะครับก็โอกาสนี้นะครับก่อนที่เราจะทำพิธีเปิดนะครับเราก็ จะ ชมชุดการแสดงนะครับจากทางโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสองนะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผอ.นะครับวิชิตศรีจันตรานะครับได้ สนับสนุนนะฮะ ชุดการแสดงนะครับหนึ่งชุดนะครับเพื่อที่จะ ให้ความบันเทิงนะครับให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับได้รับชมใน ก่อนที่เราจะทำพิธีเปิดในภาคเช้านี้นะครับ ครับก็สำหรับชุดการแสดงที่จะทำการแสดงในในครั้งนี้นะครับชื่อชุดการแสดงว่าประชาราษฎร์สุขีสดุดีพระแม่แก้วนะครับผู้อำนวยการแสดงคือนายวิชิตศรีจันตราผู้อำนวยการโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสองครับแล้วก็รายชื่อนักแสดงที่จะแสดงนะครับหนึ่งครับเด็กชายวรสรแซ่ว่างครับสองเด็กชายจักรทรแซ่เฮ่อนะครับ สามเด็กชายวรพงษ์สงประสิทธิ์นะครับสี่เด็กชายเวรชิต วานิชเมธานนท์นะครับ ห้านะครับเด็กชายพงพันธ์แสงสงเจริญกุลนะครับหกเด็กชายวุฒิชัยวงศ์สิริชัยมงคลครับ
ค่ะเจ็ดเด็กหญิงธัญพรแซ่สงค่ะแปดเด็กหญิงจันจิราช่องพัฒนา เก้าเด็กหญิงชนาการกุญญาปอสิบเด็กหญิงฟ้าสายศิริยะ สิริโชติสิบเอ็ดเด็กหญิงปิ่นดาวเลิศแสงสิทธิกุลสิบสองเด็กหญิงปัทพรแซ่สงสิบสามเด็กหญิงปวีสุดาแซ่ แซ่หวาง สิบสี่เด็กหญิงกิ่งแก้วเลิศแสงสิทธิกุล และสิบห้าเด็กหญิงสุธิดาแซ่เฮอค่ะซึ่งน้องๆนักเรียนนะคะมาจากนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ไทยโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสองค่ะและได้ผ่านการฝึกซ้อมการแสดงโดยนะคะ อาจารย์วิทยาสายปานและอาจารย์สิทธิกรใจนิ่มค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะ
เชิญชมได้เลยครับ
สวมชีพบังคมพร้อมศิรกราน พระผู้ผ่านไอสวรรค์พิสุทธิ์ใส พระมิ่งแม่แห่งแผ่นดินคุ้มผไทย ราดน้ำในถวายพักองค์ราชินี น้ำพระทัยเปรียบพิรุณลงอาบล่า คุ้มนภาปัทพินสุขสดสี บุญพระศพมีมิ่งแม่ผู้ปราณี นถวายชีพดีเทิดทรงพระเจริญ
ด้วยความฮักพัดพอจึงก่อเกิดสิ่งสวยงามชื่นใจสวยงามงามสิ่ง ละอาชีพถึงไกล
พระเอ๋ยพระแม่แก้วราชน้องน้ำพระทัยพระบาทอย่างยากไรกันดารในพระเยี่ยมเยียน
วันนี้ที่ชายแดนเคยอยากแค้นแสนทุกทน ได้ฟื้นชุบชื่นชนพระองค์ดลด้วยปราณี
ทรงแม่ผู้ยากไรเลี้ยงเป็ดไก่หมูมันดีเพาะปลูกถูกวิธีฝึกปั้นปักสลัดสา
บ้านเล็กในป่าใหญ่ พึงชีพได้สุขสำราญ
รักป่าป่าฮักทานสมบูรณ์ถิ่นแผ่นดินทอง
ดำริพระล้ำเลิศชาติชูเชิดด้วยคลังสมอง
บ้านเมืองจะเรืองรองยกระดับประชาไทย
ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับชุดการแสดงจากทางโรงเรียนไทยแค่สองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ชุดการแสดงสวยๆจากน้องๆนะคะโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสองค่ะ
ครับ ครับก็ชุดการแสดงนะครับประชาราษฎร์สุขีสดุดีพระแม่แก้วนะครับโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอพบพระให้เกียรติมอบรางวัลให้กับชุดการแสดงชุดนี้ครับ อ่า ของรางวัลครับ ครับขอบคุณท่านนายอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับชุดการแสดง